พ่อบ้านใจกล้าบ้างค่ะพี่บอส
ครับ
บอกว่าเออเป็นการแอบซ่อนเงินเมียแต่ว่าไม่ได้ซ่อนอะไรที่ไหน
เออ
ซ่อนไว้ที่ขาโต๊ะค่ะ แล้วนานถึง สอง ปีด้วยนะ เออ จากกรณีที่ผู้ใช้บัญชีค่ะ แอป TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์วิดีโอเผยเห็นสามีกำลังหยิบเงินที่ซ่อนไว้ออกจากบริเวณขาโต๊ะ มีจำนวนหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเห็นเงินถูกหยิบออกมาเรื่อยๆ ก็ทำเอาภรรยาผู้ถ่ายคลิปอดแซวไม่ได้ว่า เก็บไว้ทุกขาเลยนะ แถมเก็บไว้นานตั้ง สอง ปี ก็ว่าเงินขายของหายไปไหนหมด ด้านสามีค่ะก็ได้แต่ยิ้มร่ากับการกระทำ ต่อมาค่ะภรรยาก็มีการลงวิดีโอภาคต่อนะคะว่า เงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยถูกซุกซ่อนไว้ ตอนนี้ได้กลายเป็น iPhone สิบสาม จำนวน สอง เครื่องแล้วค่ะ หลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่นะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเหล่าพ่อบ้านใจกล้าค่ะ ก็คิดว่าเออจะซื้อโต๊ะแบบนี้มาใช้บ้าง บ้างก็ว่านี่อาจจะเป็นทริคเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็ได้นะคะ เรามีคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะ มีขาโต๊ะแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ม้วนเงินซ่อนไว้ค่ะพี่บอส
อ๋ อ พี่จะบอกว่าตอนพี่เด็กๆอ่ะ
ค่ะ
พี่มีโต๊ะแบบนี้ด้วยน้องคาเรน
แล้วพี่ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ซ่อนเพราะตอนนั้นยังเด็กมาก
อ๋อ ค่ะ
โต๊ะแบบนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นกระจกรองอยู่ข้างบน
อ๋อ ค่ะ
เอออ๋อเพิ่งรู้มันเป็นอย่างนี้
แล้วม้วนไว้เยอะมากด้วยนะ สี่ขาเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ โอ้ตายตายตายคุณพ่อบ้าน
มันไม่สามขาเองสิ
ใจกล้าจริงๆค่ะ <chuckles>